สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาแสดงความคิดเห็นเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะซึ่งกำลังโด่งดังอยู่บนโลกโซเชียลนะ เราเห็นทุกวันเลยนะคะ นะ และเราก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ และเราก็ฟังนะคะ ฟังว่านางบีเขาเป็นยังไง ออสตินเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือเราแค่แสดงความคิดเห็นที่เรา เอ่อรู้สึกว่าที่เราเห็นต่างนะคะ บาง เอ่อ ความ ความ ความรู้สึกที่เห็นต่าง ออสตินนะคะ อันนี้เอามาจากคอมเมนต์เลยนะ คอมเมนต์เยอะเลย ออสตินติดผู้หญิงแล้วทิ้งแม่ ส่วนนางบีก็เลี้ยงลูกแบบปล่อยปละละเลย บางคนก็ว่านางบีกีดกันลูกนะ อันนี้คือความคิดเห็นที่มันแตกต่างออกไปนะ เราจะพูดในฐานะที่เราเอ่อก็อยู่ต่างประเทศ เราจะพูดถึงออสตินก่อนนะ เอ่อ ออสตินเนี่ยไม่มีตรงไหนที่เราจะไปติเขาว่าเขาไม่น่ารัก ตั้งแต่รูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยเห็นเขาแล้วเนี่ยก็คืออยากเห็นพ่อเลย ก็คิดว่านางบีได้กินแซบนะ เพราะลูกเขาหล่อมาก แล้วก็ลูกเขาหน้าตาดีทุกคน อันนี้ในความ รู้สึกนึกคิดของเรานะ และเราจะพูดถึงออสติน ออสตินเนี่ยเขาไม่น่ารักตรงไหน อันนี้เราไม่เข้าใจ เราพูดในสิ่งที่เราเห็น และเราก็ดูออสติน ออสตินเนี่ยเขากำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และเขาเนี่ยอยากจะมีแฟนนะ เขาอยากจะมีแฟน เขาชอบของเขา เขา มีความเป็นลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายยังไง ก็คือเขาเนี่ยรักผู้หญิงคนนี้ ชอบผู้หญิงคนนี้ ไม่ว่ากระแสสังคมจะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ดียังไง นะ แต่เขาเนี่ยก็มีความเป็นลูกผู้ชาย เขายอมที่จะเปิดตัว เขายอมที่จะเอาพวงมาลัยเนี่ยมากราบแม่เขา แล้วก็บอกว่าแม่หนูอยากจะไปใช้ชีวิตร่วมกับผู้หญิงคนนี้นะ นี่คือความเป็นลูกผู้ชายของออสติน เราพูดในฐานะของคนที่เป็นลูกผู้หญิงนะ การที่เราจะมีสามีเนี่ย เราจะต้องมีสามีที่มีความมั่นใจในตัวเองและโตมากพอ หมายความว่ายังไง คือออกจากตักแม่ แล้วก็ไปใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วไม่ใช่กระแสสังคมจะมาตัดสินว่าแฟนออสตินไม่ดีนะ แฟนออสตินเขาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ น้ำกำลังเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง เพราะออสตินเนี่ยเขารักเขาจะเห็นในมุมมองที่แตกต่างออกไปและเขาก็ยังเด็ก ถ้าวันหนึ่งเขาได้รู้ด้วยตัวเองว่า ผู้หญิงที่เขาจริงใจ แล้วก็ให้เกียรติ เป็นคนชอบพูดโกหก ไม่จริงใจกับเขา ทีนี้แหละนะทุกอย่างมันก็จบแต่เขาต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะแล้วออสตินเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นเด็กไม่น่ารักตรงไหนเขาไม่ได้ติดยาเขาไม่ได้ไปฆ่าใครตายเพียงแต่ออสตินเนี่ยเขาใช้ชีวิตตามประสาวัยรุ่นอันนี้เราก็ขอพูดตามความจริงนะออสตินเนี่ยเขายังมีผู้หญิงอีก สองแสน คนมารอเขาเพราะเขาหล่อมากแล้วเขาดีดีกรีของเขาเนี่ยก็เป็นลูกของนางบี นะ การที่เขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยผู้หญิงคนนี้จะไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกและจะไม่ไม่ใช่ผู้หญิงคนสุดท้ายเพราะว่าออสตินเขายังเด็กอยู่เขายังเป็นวัยรุ่นชีวิตเขาจะต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมาย นะเราไม่มีความรู้สึกว่าออสตินเขาติดผู้หญิงแล้วก็ทิ้งแม่มันไม่ใช่อย่างนั้นเขาเองเนี่ยเขาจะต้องออกไปใช้ชีวิตออกไปเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าดี ดียังไงไม่ดียังไงเสียใจเป็นยังไงร้องไห้เป็นยังไงและสักวันหนึ่งเนี่ยการเวลามันผ่านไปเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะคิดได้เองเราไม่ได้มองว่าออสตินติดผู้หญิงแล้วก็ทิ้งแม่ไม่ใช่ก็คือต่างประเทศเนี่ยเด็กถ้าเขาโตในระดับนี้เขาจะออกไปใช้ชีวิตและเรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวเองพ่อแม่ที่ต่างประเทศเขาก็จะไม่มานั่งบอกลูกว่าอ๋อเธอต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นหนึ่งสองสามเพราะการเลี้ยงลูกในต่างแดนเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูกก็ไม่ใช่สิ่งของที่เราจะเอามาตั้งตรงนี้แล้วก็บอกว่าให้เขาทำแบบนู้นแบบนี้นะเราก็ต้องปล่อยเขาให้เขาได้ไปเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ส่วนสำหรับใครที่บอกว่านางบีเลี้ยงลูกปล่อยปละละเลยอันนี้ความรู้สึกของเราเราแสดงความคิดเห็นที่ต่าง นางบีเนี่ยนะเขาทำถูกต้องแล้วเพราะการที่เขาจะเป็นแม่คนเนี่ยเขาจะต้องปล่อยให้ลูกตัวเองเนี่ยได้ไปเรียนรู้ได้ไปสัมผัสอะไรด้วยตัวเองและตอนนี้เขากำลังรักเขากำลังหลงน้ำมันเชี่ยวคุณบีเขาก็ไม่เอาเรือไปขวางเพราะถ้าเราไปขวางลูกไปกีดกันลูกลูกก็จะไม่เป็นเพื่อนกับเราทีนี้แหละมันก็จะเกิดความบาดหมางในครอบครัวนะ นางบีเนี่ยเขาไม่ทิ้งลูกหรอกแต่เขาเลี้ยงลูกอย่างถูกวิธีเพราะนางบีเขาจะไม่ได้ตายไปกับลูกเขาเขาก็ต้องปล่อยให้ลูกเขาไปเรียนรู้ด้วยตัวเองไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองไปหากินด้วยตัวเองให้เขาเติบโตขึ้น แล้วนางบีเขาก็คอยดูอยู่ห่างๆและถ้าวันไหนออสตินเขาได้รู้ว่าการที่เขารักและให้เกียรติผู้หญิงหนึ่งคนแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่จริงใจพูดแต่เรื่องโกหกในชีวิตเขาและวันนั้นออสตินเขาจะได้รู้ว่าไม่ใช่การบินไทยที่รักคุณเท่าฟ้าแต่เป็นนางบี แล้วก็อาร์ตี้น้าของเขานางบีเขาจะไปไหนล่ะถ้าลูกเขาไม่สบายใจไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตรักเขากลับบ้านมา ก็มีนางบีนี่แหละที่ตบบ่าคอยให้กำลังใจคอยให้เอ่อคอยซับน้ำตาก็จะมีแต่ครอบครัวแต่การวิธีการเลี้ยงลูกของนางบีเนี่ยก็คือเราชอบลูกจะไม่ได้มานั่งตักแม่ฟังแม่ชี้เป็นชี้ตายในชีวิตเขาก็ต้องออกไปใช้ชีวิตของเขาต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง นางบีเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงลูกปล่อยปละละเลยแล้วเราจะบอกเลยนะว่าการที่ลูกๆของเขาได้เกิดมาเป็นลูกของนางบี ก็คือโชคดีมากเพราะนางบีเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว สามีเขาก็ยังเด็กเขาต้องเป็นผู้นำครอบครัวแล้วก็เลี้ยงลูกตั้งหลายคนแล้วพี่น้องเขาเนี่ยเขาก็ support เขาก็ช่วยเหลือพี่น้องเขาตลอดเวลาถึงปากเขาจะเป็นคนพูดแป๊บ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 ไปอย่างนั้นแต่จิตใจเขาเนี่ยดีมากเขา support ทุกคนเลยนะแล้วลูกเขาเองที่เกิดมาเป็นลูกของนางบีเนี่ย จงรู้ไว้ว่าโชคดีมาก เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าอ๋อต้องไปมีดราม่าหรืออะไรการที่ลูกของเราเนี่ย ออกจากอกไปแล้วเราอาจจะคิดต่างจากลูกว่าเฮ้ยมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาของความรู้สึกของคนที่เป็นแม่แม่ก็ต้องรักและก็ห่วงลูกเป็นธรรมดา แต่ทีนี้ นางบีเนี่ยเขาก็เลี้ยงลูกของเขาอย่างอย่างถูกวิธีเพราะเรารักลูกเราก็ต้องรักลูกให้ถูกทางอย่าไปกักไปขังลูกปล่อยให้ลูกเนี่ยได้ไปใช้ชีวิตและมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองเพราะนางบีเขาจะไม่ได้ตายไปกับลูกต่อไปนางบีเสียชีวิตลูกก็ต้องไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะ อันนี้เราก็เป็นคลิปสั้นๆเนอะเราก็อยากจะ แสดงความคิดเห็นเฉยๆนะ คลิปของเราก็จบแล้วนะคะเราช่วงนี้เราก็มีเวลาว่างเพราะว่าเราหยุดสามวันเราก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ